วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอาพระ
แตกสลายดับสิ้น
สมเด็จ พิมพ์เจ็ดชั้นวัดเกศไชโยนะครับมวลสารชัดเจนสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ พระสมเด็จพิมพ์นิยมนะครับ วัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ เอาชมภาพกันต่อนะครับเดี๋ยวจะมีมวลสารจะตัดภาพ เล็กๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ผมเริ่มตัดภาพนะครับ จะให้เห็นเต็มองค์ก่อนนะครับนี่ครับภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพเล็กๆขึ้นมานะครับ ความเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สนใจก็เบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอหลังไมค์ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ นี่เดินด้านข้างนะครับ ซุ้มนะของซุ้มนะครับ ดูมวลสารตัดสวยงามนะด้านนี่ข้างซ้ายข้างขวานะครับผมถ่ายทีละข้างนะครับ ตัดภาพเล็กๆมาดูมาชมกันนี่ด้านผาร่างนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนี่ขั้นด้านขอบร่างนะครับ ขยายภาพตัดภาพเล็กๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นจุดๆนะครับ ว่าจะเห็นมวลสารชัดเจน และตัดภาพขึ้นมาด้านหน้าอกนะครับ สวยงามนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับกราบเรียนเชิญเลยนะครับ กราบเรียนเชิญ หลังไมค์ได้เลย เป็นภาพที่หายากที่สุดนะครับ ดูครับ ภาพนี้นะครับเห็นหรือเปล่าเม็ดไข่ปลาข้างซุ้มแก้วเห็นเปล่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านใดชอบใจโทรถามหลังไมค์ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ
วัฏฏะสงสาร
ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมตลอดมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ทางแห่งพุทธะคือรีบลดละในโลภหลง และไม่ใช่อย่างฝุ่นผงที่โปรยลงลอยไปวันวันหนทางแห่งพุทธะ
นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังเห็นมวลสารชัดเจนนี่ด้านหน้านะครับ ตัดภาพเล็กขึ้นมานะครับ
อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่าง
เป็นพิมพ์ เจ็ดชั้นหน้าวัดเกศไชโยพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม ท่านใดชอบใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งหลังไมค์ได้เลยครับ
ที่ลาซาด้าหาอะไรก็เจอ
หลังไมค์ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งกล่าวพระคุณทุกท่านครับ